นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้กะแกงหม้อใหญ่หนึ่งนี่แบ่งได้กินหลายคนนี่ผมสิกินกับน้องๆทหารแล้วก็แบ่งรุ่นพี่แบ่งหยังไปกินครับ เอา แต่ขออนุญาตตักหมูก่อนนะ
ชิมก่อนนะ
ชิมหมูก่อน
ไม่ดราม่านะ ให้กินทุกคนนะ หมูไม่ได้ไม่ให้กินนะ
เป็นสิว่าอีกแล้ว
เดี๋ยวมีดราม่าว่าบ่ให้กินหมูอีก
เดี๋ยวเด้อ ปูกินได้ใช่ไหม
กินได้ครับ
นี่ครับ อิหยังก่อน
เด็กกรุงเทพ แต่ว่ากิน
ปลาร้าได้
ปลาร้าได้ ชอบฝีมือจ่าศักดิ์ทุกอย่าง
คนกิน จ่าเนี่ยชอบกินแกงหน่อไม้นะ แต่จ่ากินหมู นี่ เป็นไง ดีพ้น
ยิ้มพ้นคืนหอดบานเลย เพราะว่าหยัง ยายเฮ็ดแซ่บกว่านี่
นี่ครับ นี่ แซ่บครับ พระเอกของเรา
อีสานเก๊ครับ
อีสานเก๊
ครับ
ลาดกระบัง
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ กรุงเทพ
สามเทียม สามเทียม
นี่ โอ้ จ่ากินแต่หมูแล้วจ่าเนี่ย ก่อนตอนหมูเถอะวะ
ใส่ซ้อนตาหยังคือตักถืกแต่หมู
ถืกแต่หมู
เบิ่ง โอ้ ซ้อนการเป็นได้ไปซื้อมาอยู่ ซ้อนพี่จ่าศักดิ์ตักถืกแต่หมู
กินกับเงี้ยอ่อนครับเงี้ย จับปะ เป็นไงคิม ร้อนนิดนึงเป่ากันเนอะ คิม
ปากสั่นอยู่
รอบนี้วลีเด็ดไหม
วลีเด็ดไม่มีครับ มีแต่หน้าตาดีไปวันครับ
แน่ มีคนถามหาว่า คลิปอันนั้นหายไปไหน คลิปอะไรนะ
คลิปอะไรครับ
เสือ เสือ
คลิปเสือผมไปนี่ครับ ผมไปทำบ้านนะครับ สร้างบ้านครับ
อดไหม
อดครับ
นะครับ กินข้าวนำกันครับเนี่ย เห็ดหูหนู ชิ้นใหญ่ๆครับบาง
หอมมากกระแยงเลย
เป็นไง
แซ่บ
ได้การมาเมนูนี่ เหลืออีกสองหน่อครับ สองสามหน่อนะ กินอีกหลายหลายเมนูครับ ผมกับหมกหม้อว่ะ
มีหมก มีซุปหน่อไม้แน่ มีหมกหน่อไม้แน่
เป็นไง ดีจุงบน
มีผัดหน่อไม้อีก
แท้ครับ ของแท้ครับ
เป็นไง ตะวัน
ยอดเลยครับ
ฮะ ฮ้อน
เป่าจากหน่อยครับ ลวกลิ้นครับ
เฮ็ดแล้วกินเลยนะครับนี่ แต่เน้นหมูนะ บ่ทัน
นี่ครับ กินแล้วขึ้นฮอดบ้านเลยครับ
เป็นยังไง
อันแม่ใหญ่ผมเฮ็ดแซ่บกว่านี้ครับ
นี่ครับว่า แต่ละเมนูที่ผมกินเนี่ย แต่ละมื้อเนี่ยก็คิดคือกันครับว่าเฮ็ดเมนูอิหยังกินวะแต่ละมื้อเราก็ถ่ายทอดการกินอยากกินที่มันหลากหลาย บางเมนูที่เราบ่เคยเฮ็ดเนี่ยเราอยากลองเด้
อืม
แม่นว่าอันนี้แกงเปรอะกับผมก็บ่ทันปานใดแต่ว่า ผมเพิ่งเข้าใจคำว่าพ่อแม่ครับเพิ่นว่า
อืม
เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินเนี่ยแต่ละมื้อเพิ่นคิดเมนูนี่ผมเนี่ยเฮ็ดกับข้าวให้กับทหารกินเนี่ยกินวันละหนึ่งครั้งนะครับ
อืม
แต่ว่าพ่อแม่นี่เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดให้ผมกินเนี่ย
มื้อละสามเทื่อ
มื้อละสามเทื่อเนี่ยเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นคิดได้จังไดก็
อืม
เพิ่งเข้าใจคำว่าพ่อแม่ครับ เห็นปะ
มื้อนี้สิกินข้าวกับหยัง
มื้อนี้กินกับลูกสิกินข้าวกับหยังน้อเด้นี่คือกันแหละครับ ผมเพิ่งเข้าใจ แล้วพอวันหนึ่งเรามาอยู่ในจุดที่ทำกับข้าวกินเองเนี่ยสิรู้เลย โอเคครับ อยากกินข้าวก่อนเอาบ๊ายบายเนาะ